ส่องปาร์ตี้สละโสด หมากปริญ รวมตัวแก๊งเพื่อนที่ขาดไม่ได้ ณเดชน์ คุกิมิยะ สำหรับคู่ของหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ที่นับถอยหลังสู่ประตูวิวาห์ในเดือนกันยาที่จะถึงนี้ โดยเมื่อวันที่ 10 สิงหาที่ผ่านมา คิมเบอร์ลี่ได้รวมตัวแก๊งเพื่อนจัดงานปาร์ตี้สละโสด ทำเอาแฟนคลับฮือฮากันยกใหญ่ และล่าสุดเมื่อวันที่ 11 สิงหาที่ผ่านมา ว่าที่เจ้าบ่าวหมากปริญ ก็ได้จัดปาร์ตี้สละโสดเช่นกัน แถมมีเพื่อนสนิทอย่างณเดชน์ คุกิมิยะ มาร่วมด้วย งานนี้ว่าที่เจ้าบ่าวหมากปริญ สนุกไม่แพ้คิมเบอร์ลี่เลย